นักร้องสาวคนเดียวในวงการบันเทิงไทยที่อดใจไม่ไหวถึงขั้นโผล่คอมเมนต์กลางไอจีจูน หลังเตรียมหย่าสามีหนุ่มกะลายังดราม่าไม่จบหลังจากที่หนุ่มกะลานพสินแสงสุวรรณออกมาไลฟ์สดยอมรับเลิกรากับภรรยาจูน เพ็ญชุศรีหนูแก้วเตรียมหย่าสิ้นเดือนนี้ทัวร์ก็ลงจัดหนักทันที รวมทั้งมีการตามขุดสาวข้างกายรายใหม่ที่ถูกระบุว่าเป็นบุคคลที่สามที่เข้ามาทำให้ครอบครัวพัง ด้านภรรยาก็เตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหายมือที่สามถึงสิบล้านบาท ล่าสุดทางด้านจูนเพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลามาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสถึงเรื่องเดินหน้าฟ้องสาวมือที่สามสิบล้านบาท และทางด้านหนุ่มกะลาประกาศจบความสัมพันธ์กับสาวมือที่สามกลางรายการอีกด้วย และสัญญาว่าจะดูแลจูนและลูกอย่างดีที่สุดซึ่งก่อนหน้าจูนเพ็ญชุลีมาออกรายการโหนกระแสได้ออกมาโพสต์รูปภาพกอดลูกสาวพร้อมข้อความว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะตอบไม่หมดจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจอะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมาย เพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลา on air จริงๆแล้วค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวง ซึ่งงานนี้มีนักร้องสาวเพียงคนเดียวในวงการโผล่กลางไอจีจูนเพ็ญชุลีหลังเตรียมหย่าหนุ่ม กะลาซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่แต่เป็นขนมจีนกุลมาศโผล่คอมเมนต์กลางไอจีจูนเพ็ญชุลีเอาไว้ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ